เมื่อเราทำความเข้าใจเกี่ยวกับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่ขั้วโลหะทั้งสองรูปแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาทำความเข้าใจเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือ ปฏิกิริยาเคมีไฟฟ้าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดจนกว่าจะเกิดเหตุการณ์ก็คือ ตรงบริเวณที่เป็นขั้วแอโนดนะครับมันมีขั้วโลหะอยู่ตรงนี้นะครับ เราทราบมาเบื้องต้นแล้วว่าขั้วโลหะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันมันจะถูก กัดกร่อนไปเรื่อยๆนะครับ ปฏิกิริยาจะเสร็จสิ้น หรือหยุดก็ต่อเมื่อโลหะนี้ถูกกัดกร่อนจนหมดไปนะครับ หรือไม่ก็อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือด้านขวามือตรงนี้ที่มีสารละลายอิเล็กโทรไลต์ที่มีไอออนอยู่ ถ้าไอออนนะครับตรงนี้หมดไปเนื่องจากว่าได้รับอิเล็กตรอนแล้วเปลี่ยนสถานะตัวมันเองไปเป็นโลหะหมดแล้ว ปฏิกิริยาก็จะเกิดขึ้นไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้ปฏิกิริยาที่เราพูดถึงก็คือปฏิกิริยา reduction กับปฏิกิริยา oxidation ถ้าเราทำความเข้าใจในหลักการการเกิดปฏิกิริยาได้แล้วเนี่ยเราก็จะนำปฏิกิริยาทั้งสองนั้นมารวมกันนะครับ ในที่นี้ปฏิกิริยา reduction จะแสดงตามสมการตรงนี้นะครับ ก็คือในที่นี้เราจะพบว่าปฏิกิริยา reduction มีไอออน เอ สอง บวก ซึ่งถ้ามองไปที่ภาพก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ เอ สอง บวก รับ สอง อิเล็กตรอนแล้วเป็นโลหะ A มาเกาะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ส่วนปฏิกิริยา oxidation โลหะ B ที่อยู่ตรงขั้วตรงนี้นะครับ จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือจะต้องเปลี่ยนตัวมันเองไปเป็นไอออนแล้วก็มีอิเล็กตรอน ขึ้นไปตามนี้โอเคเนาะเพราะฉะนั้นเราเขียนได้ตามนี้นะครับ ปฏิกิริยาทั้งสองนี้นะครับ เราจะนำมารวมกัน แล้วเกิดเป็นปฏิกิริยารวม ซึ่งปฏิกิริยารวมตรงนี้ เราจะเรียกว่าปฏิกิริยารีดอกซ์ การจะรวมปฏิกิริยา reduction กับ oxidation ได้นั้น สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาเป็นอันดับแรกเลยก็คือจำนวนอิเล็กตรอนที่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยา ในที่นี้เราพบว่าอิเล็กตรอนนะครับในปฏิกิริยา reduction คือ สอง อิเล็กตรอน ส่วนปฏิกิริยา oxidation ก็ สอง อิเล็กตรอนเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราสามารถรวมสมการ สอง สมการนี้ได้ทันที เอามาบวกกัน นะครับ เวลาบวกกัน เราจะพิจารณาตรงบริเวณที่มีลูกศรตรงนี้เหมือนเครื่องหมายเท่ากับ ดังนั้นเมื่อบวกกันนะครับ เราจะพบว่าอิเล็กตรอนของปฏิกิริยา reduction อยู่ฝั่งสารตั้งต้น ส่วนอิเล็กตรอนที่เป็นของปฏิกิริยา oxidation อยู่ฝั่งผลิตภัณฑ์ มันอยู่ฝั่งตรงข้ามของเครื่องหมายเท่ากับ ดังนั้นมันสามารถตัดกันได้นะครับ เพราะฉะนั้น สอง เทอมนี้ตัดไป เราก็จะเหลือเฉพาะไอออนและก็โลหะ เขียนสมการรีดอกซ์รวมได้ตามนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาเราจะมาเข้าเนื้อหาส่วนแรกนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเซลล์เคมีไฟฟ้าที่เราจะศึกษานะครับ ก็คือเซลล์กัลวานิกนะครับ เซลล์กัลวานิกนะครับจะเป็นเซลล์ที่นะครับพิจารณาการเปลี่ยนพลังงานเคมีไปเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ เป็นปฏิกิริยาที่สามารถเกิดขึ้นเองได้ ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่ามันเกิดขึ้นเองได้ แต่ก็ยังมีข้อแม้อยู่นะครับว่า ปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นเองได้ ในกรณีที่เราพิจารณาขั้วไฟฟ้า โดยให้ขั้วไฟฟ้าที่เป็นขั้วแคโทดนะครับ มีศักย์ไฟฟ้ารีดักชันมาตรฐานสูงกว่าขั้วแอโนด อันนี้คือเงื่อนไข ทีนี้ไอ้ศักย์ไฟฟ้ารีดักชันมาตรฐานเนี่ย มันจะเป็นค่าที่เป็นคุณสมบัติเฉพาะชนิดของโลหะ ดังนั้นถ้าเราเลือกคู่โลหะที่เหมาะสม เอาไปวางยังขั้วแคโทดกับขั้วแอโนดได้เหมาะสม ปฏิกิริยาจะสามารถเกิดขึ้นเองได้นะครับ ดังนั้นเมื่อปฏิกิริยาเกิดขึ้นเองได้ ได้พลังงานไฟฟ้าออกมา เราก็สามารถวัดกระแสไฟฟ้าก็ได้ หรือเราจะวัดศักย์ไฟฟ้าก็ได้ ซึ่งในการทดลองของเรานั้น เราจะทำการวัดศักย์ไฟฟ้า ซึ่งศักย์ไฟฟ้าตรงนี้ที่เราทำการวัดนะครับ ถ้าเรามองไปยังแผนภาพเนี่ย ศักย์ไฟฟ้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะมีอุปกรณ์นะครับที่เรียกว่าโวลต์มิเตอร์นะครับ แต่สิ่งที่เราจะใช้เนี่ยอุปกรณ์ของเราจะเป็น universal นิดนึง ก็คือเขาจะเรียกว่าเป็นมัลติมิเตอร์ จะปรับการวัดค่าได้หลากหลายรูปแบบ หนึ่งในนั้นเราสามารถปรับเพื่อวัดศักย์ไฟฟ้าได้ ทีนี้มันเกิดปฏิกิริยาขึ้น เราก็จะพบว่านะครับที่ขั้วแอโนดเนี่ยก็จะเกิดมีการให้อิเล็กตรอนตรงนี้นะครับ อิเล็กตรอนก็จะวิ่งผ่านมาตรวัด ศักย์ไฟฟ้าทำให้เราพบว่าศักย์ไฟฟ้าตรงนี้จะมีตัวเลขแสดงออกมาว่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์นี้มีค่าเป็นอย่างไร โอเคเนาะ ทีนี้ขั้วแคโทดขั้วแอโนดเกิดปฏิกิริยา รีดักชันกับปฏิกิริยาออกซิเดชัน อย่างไรเนี่ยเราได้พูดมาแล้ว ดังนั้นเราก็อาจจะข้ามในส่วนนี้ไปได้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจเพิ่มเติมก็คือไอ้ตรงเงื่อนไขที่เขาบอกว่าตรงขั้วแคโทดจะต้องมีค่าศักย์ไฟฟ้ารีดักชันมาตรฐานมากกว่า ที่ขั้วแอโนดเนี่ยเราจะพิจารณาได้อย่างไรนะครับ มันก็จะมีตารางที่ระบุนะครับถึงปฏิกิริยารีดักชันของสารชนิดต่างๆ ในที่นี้นะครับเราจะพบว่า ตารางที่แสดงอยู่ตรงนี้คือศักย์ไฟฟ้ารีดักชันมาตรฐานที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ของโลหะชนิดต่างๆนะครับ รวมถึงสารชนิดต่างๆด้วย เราจะพบว่า มันเป็นปฏิกิริยารีดักชันนะครับ โดยถ้าเรามองภาพเนี่ยนะครับ ตรงเครื่องหมายลูกศรนะครับ อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นด้านขวามือจะเป็นผลิตภัณฑ์ ด้านซ้ายมือจะเป็นสารตั้งต้น ซึ่งจะมีอิเล็กตรอนอยู่ด้าน ซ้ายมือ ตัวอย่างก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ปฏิกิริยารีดักชันที่เราเห็นตรงนี้เขาจะแสดงค่าศักย์ไฟฟ้ารีดักชันมาตรฐาน ซึ่งจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว อี ศูนย์ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ อี ศูนย์ V V นี่คือหน่วยโวลต์นะครับ ก็คือจะบอกถึงความต่างศักย์นั่นเอง ตัวเลขที่แสดงนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านตรงนี้จะเป็น ตัวเลขที่เป็นบวก ส่วนด้านที่อยู่ตรงนี้จะเป็นตัวเลขที่เป็นลบนะครับ ในการอ้างอิงศักย์ไฟฟ้า reduction มาตรฐานเนี่ยเขาจะอ้างกับสิ่งที่เรียกว่า standard hydrogen electrode ซึ่ง standard hydrogen electrode เนี่ยจะเป็นปฏิกิริยานะครับการเกิดแก๊สไฮโดรเจน โดยที่จะมีไฮโดรเจนไอออนนะครับรับอิเล็กตรอนแล้วเกิดเป็นไฮโดรเจนแก๊สตรงนี้ขึ้นมา ศักย์ไฟฟ้า reduction มาตรฐานตรงนี้จะมีค่าเป็นศูนย์นะครับ อันนี้คือตัวมาตรฐาน ดังนั้นนะครับถ้าศักย์ไฟฟ้า reduction มาตรฐานเนี่ยมันมีทิศทางขึ้นไปทางบวก หมายความว่าปฏิกิริยาที่เกิด reduction จะเกิดได้ดี ยิ่งบวกมากจะเกิดได้ดีมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้ฟลูออรีนนะครับ เอฟ สอง ที่อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถรับ สอง อิเล็กตรอนและเกิดเป็นตัวนี้ฟลูออไรด์ไอออนนะครับ จะเกิดขึ้นได้ดีมาก เป็นปฏิกิริยา reduction ที่เกิดได้ง่าย ทีนี้ถ้าเรามองในทิศทางตรงกันข้ามนะครับ เริ่มจากตรงนี้ลงมา เราจะพบว่าทิศทางมันเป็นลบ ดังนั้นทิศทางมันเป็นลบแสดงว่ามันไม่ชอบ มันไม่ชอบเกิด reduction ในที่นี้นะครับ ตรงไหนที่มันเป็นลบ มันจะชอบเกิดปฏิกิริยา oxidation ได้ดีกว่า ดังนั้นเราจะพบว่าปฏิกิริยาที่เกิด oxidation ได้ดีก็คือตรงนี้นะครับ ยิ่งเป็นลบแล้วมีตัวเลข เช่นตรงนี้ลบ สามจุดศูนย์สี่ นะครับ จะเกิด oxidation ได้ดี พอเกิด oxidation นะครับ เราจะทำการเขียนสมการในทิศทางกลับข้าง ดังนั้นนะครับ ในกรณีนี้เราจะเขียนว่าลิเธียมไอออนนะครับ สามารถเกิดขึ้นจากโลหะลิเธียมนะครับ ก็คือลิเธียมตรงนี้เปลี่ยนไปเป็นลิเธียมบวกและก็ให้อิเล็กตรอนได้นะครับ โดยที่มีศักย์ไฟฟ้าก็คือจะเป็นศักย์ไฟฟ้าออกซิเดชันเครื่องหมายจะตรงข้าม สามจุดศูนย์สี่ โวลต์นั่นเอง โอเคนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แนวโน้มแล้วว่า ถ้าเราจะดูว่าโลหะหรือสารใดจะเกิดปฏิกิริยา reduction ได้ดี ให้ดูศักย์ไฟฟ้า reduction มาตรฐานที่มีค่าเป็นบวก เพราะฉะนั้นข้างบนนี้เกิด reduction ผมใช้ตัวย่อเป็น อาร์ อี นะ reduction ส่วนข้างล่างตรงนี้จะเป็น oxidation ดังนั้นความต่างนะครับ ตรงนี้เกิด reduction ได้ดีที่สุด ส่วนตรงนี้เกิด oxidation ได้ดีที่สุดนั่นเอง อ่ะ ทีนี้พอเรามีข้อมูลตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการศึกษาวันนี้นะครับ เราจะศึกษาโดยการนำโลหะมา สาม ชนิดนะครับ โลหะทั้ง สาม ชนิดจะแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะมีทองแดงนะครับ ทองแดงก็คือ copper ตัวนี้นะครับ เป็นโลหะที่เราจะใช้ในการศึกษา เราจะมีโลหะเหล็ก ซึ่งทุกคนอาจจะงงเวลาไปทำปฏิบัติการที่ห้องปฏิบัติการนะครับ หาไม่เจอหรอกเหล็ก ง่ายสุดที่เราเอามาใช้ก็คืออะไรเอ่ย ตรงนี้จะเป็นตะปูนะครับ ตะปูเหล็ก และอีกตัวหนึ่งจะเป็นสังกะสีนะครับ ก็คือซิงค์ตัวนี้ อ่ะ อันนี้คือสังกะสี ส่วนนี้คือทองแดงถูกไหม สิ่งที่เราจะเห็นก็คือในสไลด์หน้านี้นะครับ จะมีสมการเคมีนะครับ ซึ่งเป็นสมการปฏิกิริยา reduction ของโลหะทั้ง สาม ชนิดนี้ โดยที่แสดงค่าศักย์ไฟฟ้า reduction มาตรฐานกำกับไว้นะครับ ในที่นี้ถ้าเรามองให้ดีๆเนี่ยเราจะพบว่านะครับในโลหะที่เป็นทองแดงเนี่ยจะมีศักย์ไฟฟ้า reduction มาตรฐานเป็นบวกนะครับ ก็คือบวก ศูนย์จุดสามสี่ โวลต์นะครับ ส่วนตัวอื่นๆจะเป็นลบนะครับ ถ้าเรามองในลักษณะเชิงเปรียบเทียบทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ ตัวที่เกิดปฏิกิริยา reduction ได้ดีที่สุดก็คือ copper นะครับ copper เกิด reduction ได้ดีที่สุด อ่ะ เราเขียนไว้ตรงนี้เลย ส่วนตัวที่เกิด oxidation ได้ดีที่สุดก็จะเป็น zinc นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ zinc เกิด oxidation ดีสุด ดูจากค่าถูกไหมครับ ตรงที่เป็นค่าตรงนี้บวกเนี่ยนะครับ มากที่สุดถ้าเทียบ สาม ตัวนี้ เพราะฉะนั้น copper ดีสุด ส่วนตัวนี้เป็นค่าลบนะครับ ดังนั้นมันไม่ชอบเกิด reduction มันจะเกิด oxidation นั่นเองนะครับ ถามว่าเหล็กเกิดปฏิกิริยาอะไรดีกว่ากัน เหล็กก็ชอบเกิด oxidation นะครับ ลบ ศูนย์จุดสี่ห้า แต่เกิด oxidation สู้สังกะสีไม่ได้นะครับ ตัวนี้เกิดได้ดีกว่า โอเคเนาะ ดังนั้นในการพิจารณาการเกิดเซลล์เคมีไฟฟ้า ถ้าเราใช้โลหะทั้ง สาม ชนิดนี้ไปสร้างเป็นเซลล์ไฟฟ้านะครับ สิ่งที่เราจะพบคืออะไร สิ่งที่เราจะพบก็คือสมมุติว่าถ้าผมเลือกโลหะออกมาคู่หนึ่งนะครับ ในที่นี้สมมุติว่าเลือก copper กับ zinc ไปสร้างขั้วไฟฟ้านะครับ เงื่อนไขของเซลล์กัลวานิกมันเป็นไปตามนี้ถูกไหม เขาบอกว่าขั้วแคโทดจะต้องมีค่า อี ศูนย์ มากกว่าขั้วแอโนด ดังนั้นนะครับ ถ้าเรานำโลหะทั้งสองชนิดนี้ไปสร้างเซลล์กัลวานิก copper จะต้องเป็นแคโทดนะครับ ส่วน zinc นะครับ หรือสังกะสีเนี่ยจะต้องไปเป็นแอโนด ก็ไม่ยากถูกไหม เราสามารถดูจากค่าที่เราเห็นตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า ผมเขียนตรงนี้ใหม่ให้มันถูกต้องนะครับ อันนี้คือแอโนด เราก็ดูค่าศักย์ไฟฟ้ามาตรฐาน ตรงนี้เท่าไหร่เอ่ย บวก ศูนย์จุดสามสี่ นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นลบ ศูนย์จุดเจ็ดหก ซึ่งบวกสาม อ่า บวก ศูนย์จุดสามสี่ มันมากกว่าลบ ศูนย์จุดเจ็ดหก อยู่แล้ว เป็นไปตามเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ดังนั้นหลักการมันเป็นประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ลองดูอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเราพิจารณากรณีที่ว่าถ้าเราเลือกตัวนี้นะครับ ระหว่างเหล็ก กับสังกะสีนะครับเราจะเห็นว่าทั้งเหล็กและสังกะสีเนี่ยค่าศักย์ไฟฟ้า reduction มาตรฐานของมันเป็นลบทั้งคู่เลย แต่ถ้าเราพิจารณาให้ดีๆเนี่ยลบ ศูนย์จุดสี่ห้า โวลต์เนี่ยมันใกล้ค่าบวกมากกว่าลบ ศูนย์จุดเจ็ดหก โวลต์ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้เหล็กก็จะเป็นอะไรเอ่ยแคโทดนะครับส่วนซิงก์ก็จะเป็นแอโนดนั่นเอง ค่าศักย์ไฟฟ้า reduction มาตรฐานถึงแม้ว่าเหล็กจะเป็นลบ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับซิงก์จะเป็นลบ ศูนย์จุดเจ็ดหก แต่ค่าลบ ศูนย์จุดสี่ห้า ยังมากกว่าค่าลบ ศูนย์จุดเจ็ดหก นั่นเอง โอเคนะ อันนี้คือเงื่อนไขในการเกิดเซลล์กัลวานิกนะครับอ่ะพอเราเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวนี้ไปเป็นตัวอย่างนะครับ copper กับ zinc นะครับ เมื่อเรายกตัวนี้ไปนะครับ ก็จะมาอยู่สไลด์หน้านี้ เมื่อเราเลือก copper กับ zinc อ่า copper กับ zinc นะครับ เราก็จะมีสมการ reduction นะครับนำมาพิจารณา สอง ตัวนี้เราเห็นค่าชัดเจนถูกไหม ตัวนี้มีค่ามากกว่า เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นแคโทดนะครับ แคโทดก็จะเกิดปฏิกิริยา reduction ก็ไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น แต่ในกรณีที่เป็นซิงค์นะครับ ตรงนี้มันเป็นค่าศักย์ไฟฟ้า reduction มาตรฐานที่มีค่าเป็นลบ ดังนั้นตัวซิงค์ตัวนี้จะต้องไปเป็นแอโนด เราจะกลับข้างสมการของแอโนดที่สอดคล้องกับปฏิกิริยาออกซิเดชันดังนั้นเราจะได้สมการตรงนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ในกรณีที่เป็นของ copper เราจะเห็นว่ามันยังเหมือนเดิมอยู่ เพราะเกิดปฏิกิริยา reduction ซิงค์เกิดออกซิเดชันพอเราได้ตามนี้แล้วนะครับ กรณีที่เรากลับข้างสมการของซิงค์เนี่ย ค่าตรงนี้นะครับ จะต้องมีการกลับเครื่องหมายด้วย จากลบ ศูนย์จุดเจ็ดหก โวลต์ จะต้องเปลี่ยนไปเป็นค่าที่เป็นบวก ศูนย์จุดเจ็ดหก โวลต์นะครับ เครื่องหมายตรงข้าม อ่ะ ดังนั้นเรามีสมการเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เป็นปฏิกิริยา reduction และก็เป็นปฏิกิริยา oxidation เช็คจำนวนอิเล็กตรอนว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างไร เราพบว่าอิเล็กตรอนในกรณีที่เป็นปฏิกิริยา reduction มีจำนวน สอง อิเล็กตรอน ปฏิกิริยา oxidation มีจำนวน สอง อิเล็กตรอน เราสามารถทำการบวก สอง สมการนี้ได้ทันที โดยทำการตัดเทอมที่เป็นอิเล็กตรอนออกไปนะครับ และเหลือไอออนหรืออะตอมอะไรก็ดึงลงมาที่ปฏิกิริยารวม ซึ่งเราจะได้ตามนี้ สมการปฏิกิริยารวมก็คือปฏิกิริยารีดอกซ์นั่นเอง เราก็จะได้ค่าศักย์ไฟฟ้าเกิดขึ้นด้วยนะครับ ศักย์ไฟฟ้าในที่นี้นะครับ เราก็เอาสองค่านี้มาทำการบวกกันนะครับ เราจะพบว่าเราจะได้ค่าออกมาเป็น หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ โวลต์นะครับ ค่าเป็นบวกนะครับ อี ศูนย์ ที่ได้ตรงนี้นะครับ เราจะเรียกมันว่ามันคือ อี ศูนย์ เซลล์ โอเคใช่ไหม อี ศูนย์ เซลล์ในที่นี้นะครับ จะเกิดจากอะไร ถ้าเรามองตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นของแคโทดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นของแอโนด เราเอามารวมกัน แต่ถ้าเรามองจากตรงนี้ ค่าตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือเราสามารถเขียน อี ศูนย์ เซลล์ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยอยู่ในรูปของ อี ศูนย์ แคโทดลบด้วย อี ศูนย์ แอโนดเพื่อให้ได้ค่านี้ออกมาอ่ะดังนั้นเราลองพิจารณาสมการตรงนี้ดูนะครับ แคโทดเราไปมองค่าตรงนี้ เราสามารถเอาค่าตรงนี้มาแทนค่าได้เลยนะครับ มันคืออะไรเอ่ย มันคือบวก ศูนย์จุดสามสี่ ถูกไหมครับ และตรงนี้มีเครื่องหมายลบ เครื่องหมายลบเราวางไว้ตรงนี้เลย แล้วเราก็ใส่วงเล็บตรงนี้ไว้ แอโนดเราจะเอาค่าตรงนี้มาใส่ก็คือลบ ศูนย์จุดเจ็ดหก นะครับ เราก็จะพบว่าเครื่องหมายลบที่อยู่ตรงนี้กับเครื่องหมายลบที่อยู่ตรงนี้ มันจะเปลี่ยนไปเป็นเครื่องหมายบวก ซึ่งจะทำให้ผลลัพธ์ก็คือจะเท่ากับบวก หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ โวลต์นั่นเอง โอเคเนาะ ดังนั้นการคำนวณ อี ศูนย์ เซลล์หรือศักย์ไฟฟ้าของเซลล์เนี่ย เราจะคำนวณได้ สอง รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือพิจารณาการเกิดปฏิกิริยา reduction กับปฏิกิริยา oxidation แล้วค่าต่างๆ เหล่านี้มันจะมีการปรับเปลี่ยนเครื่องหมายของมันไปด้วยนะครับ เมื่อเราได้สมการทั้งสองเรียบร้อยแล้วเราเอามาบวกกันนะครับ บวกทั้งในส่วนที่เป็นสมการเคมี และบวกทั้งในส่วนที่เป็นค่า อี ศูนย์ ที่เราจัดการเครื่องหมายเรียบร้อยแล้วนะที่สอดคล้องกับสมการของเรา ในกรณีที่เป็น oxidation เนี่ยเรากลับเครื่องหมายให้สอดคล้องกับสมการแล้ว เมื่อเราบวกสมการเคมีเราบวก อี ศูนย์ เราจะได้ผลลัพธ์อันนี้ออกมา หรือถ้าเรารู้สมการ reduction ของโลหะทั้งสองชนิด และเราสามารถบอกได้ว่าตัวไหนคือแคโทด ตัวไหนคือแอโนด เราสามารถใช้สูตรที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ โดยตรงที่เป็นแคโทด เราก็เอา อี ศูนย์ ตรงนั้นมาใส่นะครับ ตรงไหนที่เป็นแอโนด เอา อี ศูนย์ ตรงนั้นมาใส่นะครับ เราก็จะเห็นว่าค่ามันเป็นตามนี้ เมื่อคำนวณออกมาแล้วจะได้ผลลัพธ์เท่ากัน ดังนั้นสิ่งที่เราจะเห็นก็คือจากเงื่อนไขดั้งเดิมที่บอกว่า อี ศูนย์ แคโทดจะต้องมากกว่า อี ศูนย์ แอโนด มันจะทำให้ได้ข้อมูลที่สำคัญก็คือเซลล์กัลวานิก อี ศูนย์ เซลล์ตรงนี้ นะครับจะต้องมีเครื่องหมาย มากกว่าศูนย์ ก็คือเอาง่ายๆเครื่องหมายมากกว่าศูนย์ก็คือเป็นบวกนั่นเอง นะครับ อี ศูนย์ ของเซลล์จะต้องมีเครื่องหมายเป็นบวกปฏิกิริยาจึงเกิดขึ้นเองได้ โอเคนะอันนี้คือเงื่อนไขของเซลล์กัลวานิก อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวอย่างที่เราจะต้องมีการประยุกต์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น เพราะว่ามันจะมีจำนวนอิเล็กตรอนที่เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาที่ไม่เท่ากันนะครับอ่ะลองดู ผมจะยกตัวอย่างในที่นี้ นะครับจะเอา เอ จี กับ แซด เอ็น มาพิจารณาโดยที่สมการตรงนี้นะครับเป็นสมการของปฏิกิริยา reduction ทั้งคู่เลยมีศักย์ไฟฟ้า reduction มาตรฐาน แสดงไว้ด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารู้ก็คือตรงนี้นะครับจะต้องไปเป็นแคโทด นะครับส่วนตรงนี้จะต้องไปเป็นแอโนด วิธีที่เราสามารถคิดนะครับถ้าเราใช้สูตรตัวนี้ง่ายเลยแทนค่าเข้าไป นะครับบวก ศูนย์จุดแปดศูนย์ แล้วก็ลบตรงนี้ใส่วงเล็บ ลบ ศูนย์จุด เจ็ดหก ซึ่งคำตอบที่เราจะได้ก็คือ บวก หนึ่งจุดห้าหก โวลต์นั่นเอง วิธีนี้ใช้สูตรนี้ง่ายแต่ถ้าเราพิจารณาการเขียนเป็นสมการนะครับซึ่งจะสอดคล้องกับปฏิกิริยา reduction เราเขียนปฏิกิริยา reduction ก็ยกสมการลงมาไม่ต้องแก้ไขใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าเป็นปฏิกิริยาที่เป็นปฏิกิริยา oxidation เราก็ต้องทำการแก้ไขโดยกลับข้างสมการ ดังนั้นเราจะเห็นว่ามีการกลับข้างสมการอิเล็กตรอนอยู่ด้านขวามือเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เมื่อเรามองจำนวนอิเล็กตรอนนะครับในกรณีสมการแรกที่เป็นของ เอ จี เนี่ยอิเล็กตรอนมันมีอยู่ตัวเดียว แต่พอเป็นของซิงค์มีอิเล็กตรอนอยู่สอง ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือจะบวกสมการได้จำนวนอิเล็กตรอนต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นเราจะนำเลขสอง เข้ามาคูณตลอด นะครับดังนั้นเราจะได้ว่าตรงนี้เป็นสอง ตรงนี้ก็จะเป็นสองอิเล็กตรอนและตรงนี้ก็จะเป็นสอง เอ จี เมื่อเราได้จำนวนอิเล็กตรอนเท่ากันแล้วเราจึงทำการบวกกันนะครับ แต่ให้สังเกตนิดนึงเลขสองที่เราเอามาคูณมันจะมีผลต่อสมการเคมีเท่านั้น แต่จะไม่มีผลต่อค่า อี ศูนย์ เพราะว่า อี ศูนย์ ตรงนี้คืออะไร มันเป็นความสามารถนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเอาเลขสองมาคูณเพื่อให้ได้จำนวนอิเล็กตรอน เท่ากับสมการข้างล่างตรงนี้ ความสามารถของมัน ก็ไม่เกี่ยวนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาเลขสองมาคูณกับตรงนี้อันนี้คือสิ่งที่ สังเกตให้ดีๆนะ ว่าเลขสองคูณแค่สมการเฉยๆศักย์ไฟฟ้า reduction มาตรฐานไว้เหมือนเดิม เมื่อเราได้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถบวกกันได้ เทอมนี้กับเทอมนี้ตัดไป หลังจากนั้นเอาตัวนี้ลงมาก็จะเป็น สอง เอ จี บวก ดึงอันนี้ลงมาเป็น แซด เอ็น ดึงข้างบนลงมาเป็น สอง เอ จี และก็ดึงอันนี้ลงมาเป็น แซด เอ็น สอง บวก อันนี้คือปฏิกิริยารวมหรือปฏิกิริยารีดอกซ์นะครับ และศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานก็คือเอาสองค่านี้มารวมกัน ซึ่งเราจะพบว่าค่านี้นะครับที่เขียนโดยพิจารณาสมการ reduction กับ oxidation จะเท่ากับค่าที่เราพิจารณาจากสูตรนั่นเองนะครับ เลือกเอาว่าเราจะคิดแบบไหนนะครับ ไม่ได้ยากเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นหลักการของเซลล์กัลวานิกก็น่าจะเพียงพอที่เราจะนำไปใช้ในการวิเคราะห์ผลการทดลองของเราแล้วนะครับ